หลายคนก็มาถามว่าโอ้โหห้องน้ำมีทั้ง3ห้องเลยเหรอ คืออย่างนี้ถ้าท่านทำที่ปฏิบัติธรรมซึ่งญาติโยมมาปฏิบัติด้วยเนี่ย มันก็จำเป็นต้องมีห้องน้ำ ห้องน้ำสำหรับผู้ชายผู้หญิงก็ต้องแยกกันใช่ไหมแล้วก็ห้องน้ำพระ อีกห้องหนึ่ง ก็ต้องมี3ห้อง เพราะฉะนั้นห้องน้ำที่ท่านสร้างเนี่ยที่ท่านพูดถึงว่าท่านสร้างห้องน้ำไว้3ห้อง ก็หมายความว่าท่านทำกุฏิของท่านให้เป็นที่ปฏิบัติธรรมที่เดินจงกรมนั่งสมาธิพอคนมาปฏิบัติหลายๆคนนั่งเดินจงกรมนั่งสมาธิก็มีผู้หญิงผู้ชาย ใช่ไหมท่านก็ต้องทำห้องน้ำสำหรับผู้หญิงเป็นห้องหนึ่งผู้ชายห้องหนึ่งแล้วก็พระอีกห้องหนึ่ง นะให้เข้าใจแบบนี้นะ เดี๋ยวจะว่าอะไรท่านทำไมท่านทำห้องน้ำไว้เยอะแยะเนื่องจากว่าท่านทำกุฏิที่ท่านอยู่ คณะเก้าให้เป็นที่ปฏิบัติธรรม เลขบัญชีอะไรครับทำห้องส่ง คืออะไร ทำห้องส่ง ดีนะไม่รื้อห้องน้ำไปด้วย ไม่ได้เกี่ยวกับเลขบัญชีไม่ได้บริจาค อย่ามาพูดอย่างนั้นนี่ ที่เดินจงกรมพูดถึงที่เดินจงกรมของท่านที่ท่านบอกว่าท่านรื้อไปน่าจะเป็นที่ที่ท่านนั่งตรงนี้นะนี่ เราก็ไปไล่ดูว่าภาพตอนที่พระมหาสมบูรณ์ ตอนที่พระอาจารย์มหาสมบูรณ์ไปเยี่ยม ไปกราบขอขมาท่านพระมหาอุเทน ปัญญาปริทัศน์เนี่ย เป็นภาพเนี้ยน่าจะมีการถ่ายไว้ ก็มีจริงๆด้วยนี่คือที่ที่ท่านนั่งเนี่ยคือที่เดินจงกรม ที่เดินจงกรมของท่านนะ ถ้าถ่ายไม่ผิดหรือไม่ก็ที่ที่พระมหาสมบูรณ์นั่งอยู่ข้างล่างเนี่ยนี่นะ ที่พระมหาสมบูรณ์นั่งอยู่ข้างล่างเนี่ย นี่คือที่เดินจงกรม หมายความว่าท่านจะรื้อไปหมดเลย รื้อไปทั้งอาสน์สงฆ์ที่ท่านนั่งแล้วก็ที่พื้นที่เป็นไม้สักทั้งหมด น่าจะเป็นรื้อพื้นที่เป็นพื้นไม้สักทั้งหมด เหตุผลก็เพราะว่าการเดินจงกรมของท่านที่ท่านสอน การเดินจงกรม6ระยะเนี่ยจำเป็นจะต้องเดินบนพื้นไม้ เดินบนพื้นไม้เพื่อที่จะให้เกิดความรู้สึก ในเวลาที่ยก ส้นหนอยกหนอย่างหนอลงหนอถูกหนอ เหยียบหนอ กดหนอ พอยกย่างเหยียบลงไปบนพื้นไม้ มันก็จะได้มีสติและระลึกรู้ได้ดีขึ้น
ฝากบอก ฝากโทรไปหาพระมหาอุเทนหน่อย ว่าขาดเหลืออะไรไหม ฝากโทรไปถามหน่อยว่าท่านขาดเหลืออะไรหรือเปล่าที่อยู่ที่นครสวรรค์เดี๋ยวจะจัดส่งไปให้ บอกอาจารย์ขอประวารณา ดูแลในเบื้องต้นเท่าที่สามารถดูแลได้ ถามท่านว่าขาดเหลืออะไรให้แจ้ง แจ้งมากับหมีเลยบอกว่าอาจารย์ประวารณาแล้ว อยากได้อะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวอาจารย์จัดส่งไปให้ ถามท่านมาก่อน ถ้าท่านยังไม่ขาดอะไรก็บอกท่านไว้ว่า ปวารณาไว้มีอะไรให้เรียก เอาจริงๆกูก็เห็นใจท่านมากอยู่ น่าสงสารท่าน กูเห็นใจนะ ออกจากคณะ แล้วทั้งคณะ ในวัดอ่ะ มันมีตั้งหลายคณะนะไม่มีใครรับท่านเลย
หลวงพี่ไปเห็นคลิปหนึ่งของอาจารย์เบียร์ อยากให้โยมจำไว้ ประเพณีความเชื่อ มันจะประกอบด้วยผลประโยชน์ เช่นเที่ยวที่แล้วอะไรพระลม ให้เอาไว้ก่อนแล้วค่อยมาบูชากลับใช่ไหม อันนั้นอ่ะใครได้ผลประโยชน์พระใช่ไหม และอันนี้เหมือนกันเครื่องคนตายไปแล้วจะเอาเครื่องไปให้พระทำพิธีกรรมเนี่ย ใครได้ผลประโยชน์พระ ถ้าพระไม่อยู่ในหลักธรรมวินัยเนี่ย เป็นไปตามความเชื่อเนี่ย ทำเพื่อผลประโยชน์ทั้งนั้นเนี่ย โยมจำไว้ พระเนี่ยถ้าอยู่ในหลักธรรมวินัยตายแล้วก็เผาแค่นั้นก็ไม่มีพิธีกรรมอะไรมากมายตายแล้วก็เผาทำบุญให้ทานแค่นี้ก็จบแล้ว ไม่มีอะไรที่งอกไปมากกว่านี้หรอกอันนั้นมันเป็นมะเร็งในศาสนาไง มันจะงอกไปเรื่อยปรุงแต่งไปเรื่อยเพื่ออะไรเพื่อหาผลประโยชน์ จำไว้นะโยมนะเราไปดูคลิปวิดีโอของอาจารย์เบียร์อันนี้
ทำไมเวลาคนตายแล้วต้องนำเอาเครื่องของคนที่ตายไปเผาหรือนำไปสู่ ไปให้พระสูติ เครื่อง ของที่ใช้ด้วยเหรอคะ ใครอะ ของที่บ้านกูปู่ย่าตายายกูตายกูก็ไปเผาทิ้งนะ มึงไปเอาประเพณีนี่มาจากไหนอะอย่างนี้บ้านมึง ที่มึงอยู่เป็นมรดกเป็นของคนที่เป็นสมมติเป็นพ่อเป็นแม่มึงตายไปมึงก็จะเผาบ้านมึงทิ้งเหรอ เอาเหรอเอามึงทำสิกูไม่ทำกูเก็บไว้ รถโคตรเง่าสักการะมึงตายไปมึงก็จะเผารถทิ้งใช่ไหมเอาสิเอาเลย กูอยากรู้เงินทองที่เขาเก็บไว้มึงเป็นล้านๆอ่ะเผาทิ้งเลยเผาให้หมดเพราะเป็นของคนตายไม่ใช่ของมึง เอาเลย คิดเห็นยังไงกับหินรูปงู หินรูปงูกูไม่ได้คิดอะไรกูเฉยๆแต่กูรู้สึกปัญญาอ่อนมากเห็นแล้วปัญญาอ่อน กับคนที่ไปยกมือไหว้ไปกราบไปบูชาไปสรรเสริญเยินยอก้อนหินก้อนหนึ่ง เริ่มไปทางไหนก็เจอแต่คนกราบไหว้หิน ทุกคนมันเพ้อเจ้อ ก็กูบอกแล้วบอกเหมือนมากเหมือนมากลองหันกล้องไปอีกฝั่งหนึ่งสิ งูเป็นสี่เหลี่ยมเลยกูเห็นแล้ว กูบอกแล้วมึงต้องไปเห็นของจริง แล้วมึงเดินไปอีกมุมหนึ่งแล้วมึงจะเห็นเลยว่ามันก็แค่หิน ที่มันเหมือนคือมันเหมือนฝั่งเดียวเงมึงอีกฝั่งหนึ่งไม่เหมือนไง ทำไมมึงเลือกที่จะเชื่อฝั่งเดียวล่ะอีกฝั่งหนึ่งมันไม่เชื่อล่ะ เพ้อเจ้อคนไทยเนี่ยเพ้อเจ้อใหญ่เหมือนอะไรหน่อยไม่ได้ตะหลังหินเหมือนหมาอย่าลืมกราบกันนะ ถ้ามึงแน่จริงกราบให้หมด หาแต่เงินเข้าวัดมึงได้ฟังที่กูพูดไหม กูพูดว่าอะไร มึงได้ฟังไหมมึงบอกว่าหาตังเข้าวัดอ่ะกูบอกว่ามูลนิธิกาญจนะบารมี มันวัดเนี่ยมันวัดยังไงเนี่ยมูลนิธิกาญจนะบารมีในพระบรมราชูปถัมภ์ มีคำว่าวัดสักคำหนึ่งไหม ฮะ มึงแหกตาฟังหรือเปล่า ได้แหกหูฟังบ้างไหมไอ้สันดาน ปากไม่มีหูลูด กูบอกว่าเปิดรับบริจาคเพื่อมูลนิธิกาญจนะบารมี ในพระบรมราชูปถัมภ์ เป็นโครงการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมกับมะเร็งปากมดลูกสำหรับผู้หญิงทั่วประเทศ ไหนคำว่าวัดไอ้สันดานมีหรือยัง กูเปิดบริจาคหาเข้าวัดเหรอ พูดไม่รู้เรื่อง ฟังไม่ได้สับจับเอาไปกระเดียดอยู่ได้ กูรำคาญดีพวกที่ฟังไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวแต่ปากอยากจะพูด ปากมีแต่เอาไว้อมขี้ กับไม่กราบแปลก กราบงู งูกราบได้แต่หมากราบไม่ได้เอาสัตว์เดรัจฉานเหมือนกัน กูเกลียดจริงๆอีผู้ที่ชอบมาพูดว่าอย่าไปดูถูกศาสนาอื่นกูไม่ได้ดูถูกเลยแต่กูต้องสอน ในเมื่อมันทำไม่ถูกต้องอ่ะ แต่ถ้าเขาจะเชื่อของเขามันเป็นเรื่องของเขาไงแต่มึงจะไม่ให้กูสอนเหรอ ถ้ากูถามว่าบ้านมึงมีประเพณีด่าผัวตัวเองด่าเมียตัวเองนั่นหมายความว่ามึงจะสอนลูกมึงให้ด่าผัวด่าเมียตัวเองไปตลอดจนโคตรเหง้าสักหลานลูกหลานเหลนหลนมึงก็ทำแบบนั้นไปเรื่อยๆรักษาไว้อย่างนั้นเหรอ และในฐานะที่มึงเกิดขึ้นมาใหม่มึงไม่คิดจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงประเพณีวัฒนธรรมแบบนั้นเลยเหรอถ้าในเมื่อมันไม่ถูกต้องอ่ะ ประเพณีครับเป็นคนสร้างคน แล้วคนเปลี่ยนไม่ได้เหรอ มันเป็นประเพณีของเราครับจริงๆแล้วไม่ควรว่าร้ายศาสนาอื่นครับส่วนตัวชื่นชมท่านนะครับกูว่าศาสนาไหน กูเอ่ยตัวศาสนาไหนหรือยัง ประเพณีเราคือประเพณีใครใครเป็นคนตั้ง แล้วกูจะไปต้องทำตามประเพณีนั้นไหมจุดประทัดไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกูนี่กูอยากจะจุดกูก็จุดกูไม่อยากจุดกูก็ไม่จุด แม้มันจะเป็นประเพณีแต่ถ้ามันเดือดร้อนชาวบ้านมึงจะยังรักษาประเพณีนั่นเหรอประเพณีที่ดีไม่ควรเดือดร้อนใครถ้ามึงเอาแมวจริงไปแห่แล้วสาดน้ำใส่แมวอ่ะมันเป็นการทรมานสัตว์อ่ะแบบนี้มึงว่าประเพณีแบบนี้ควรรักษาเหรอ ปัญญาอ่อนหรือเปล่า ประเพณีที่เขาบูชายัญฆ่าวัวฆ่าควายกันเป็นพันๆตัวนะนอนเกลือในสนรภูมิการบูชายัญนะมึงว่าประเพณีอย่างนี้ควรมีเหรอ คิดว่าบูชาเทพเทวา กูไม่ได้ดูถูก แต่กูกำลังบอกว่ามันไม่ควรจะมีประเพณีที่เบียดเบียนเดือดร้อน